สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผม สายไฟฟ้าหงิดอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นแมปเดิมนะแมปเดิม มันไททันมะมีนี่วะ บาทูธครับ เสียงแปลงร่างแม่งโคตรดังเลย ควานแงนกูเป็นไททันเคียอะไรวะ เสียงแปลงร่างแม่งโคตรดัง โอ้กูชื่อไททันสัตว์ป่า วางหินฟาบ กูจะขว้างหินใส่มึง ได้ ดูร่างตัวเองได้ด้วย มาสิครับ เชีย หนีดีกว่า ใครแปลงร่างอะไรอีก เฮ้ย แปลงร่างเป็นไททันบรรพบุรุษหรือไงวะ มึงอย่าทุกคนนะ กูตายมาเกิดในป่าอีกกูต้องการไปเกิดใน เมือง อยู่ในกำแพง สวัสดีครับผมชื่อไลเนอร์ วันนี้ไลเนอร์ก็จะมาฆ่าคุณกันอีกแล้วนะ กดตรงไหนยิน ไลเนอร์ไลเนอร์เลือกไลเนอร์ ชุบ อยู่บนกำแพง ไลเนอร์ สวัสดีกูชื่อไลเนอร์ กูจะเอาตัวเอเลนไป ว้ากูคือไลเนอร์แหวก โคตรแหวกแนวเลยกูมองไม่เห็นข้างล่าง ไอ้แม่ยิดเอ้ย ออกมาแล้ว กด Z ติด ไททันมหึมาเตียว ถ้ามันยิงสลิงได้ก็ดีดิ แต่แมปนี้นะครับ ผมก็จะ ทิ้งลิงก์ดีไหม ไม่รู้ ทิ้งลิงก์แมปไม่เป็น แมปก็แมปรูปไททันเกาะ ฮะ ชึบ ชุบ เอ๊บ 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 เย่ เบื่อทืด ไหนโลกต่อกว่ากำแพงไปไกล ชึบ กด E เตะกำแพง ไททันมหึมาเตะกำแพง ทั้งๆที่กำแพงเป็นรูอยู่แล้ว ตามกูทำภารกิจสำเร็จแล้ว ภารกิจเป็นเบอร์ทูดีมันง่าย อะไรเนี่ย อ่ะ กูอยากอยู่ใต้ดินเบอร์ทู ปล่อยควัน เฮ้ย เบอร์ทูปล่อยควันได้ด้วยเหรอ ถ้ากด แล้วก็กดปล่อยควัน กดตรงไหนว่าปล่อยควันตะกี้ กด R กด X กด Z ใช่ไหมปล่อยควัน เฮ้ย กด Z ระเบิด จึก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  ปล่อยลำแสงเลย อ๋อ กด Z แค่ปล่อยลำแสง โอเค กลับกลายเป็นมนุษย์ได้เรียบร้อยแล้ว กด Z ติดอุปกรณ์ โห ไททันเกาะต่อสู้กับแอนนี่ครับท่านผู้ชม ไททันเกาะต่อสู้กับแอนนี่ มาดูมวยไทยเจ็ดสีกันแอนนี่ vs ไททันเกาะแล้วมันก็จะจับกูแดกด้วยปาบ เน็ตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เข้าด่วนเข้าด่วนตอนนี้ไททันแอนนี่หรือไททันหญิงเนี่ยได้กำลังต่อสู้กับไททันเกาะ แล้วไททันเกาะก็ได้ลงไปนอนกองกับพื้นพร้อมกับความตายที่อยู่ตรงหน้า ฮึดจ้า เสียงแม่งโคตรดังเลย กูคือไททันเกาะ เอ้าหายไปไหนละ โอเค เละเป็นโจ๊กเลยนะ สัตว์ เฮ้ย ไอ้ไททันเกาะทำอะไรเนี่ย เฮ้ยไททันเกาะจะจัดการมึง ให้จงได้ เอเลนเยเกอร์มาแล้วเว้ย โอ้จะจัดการไอ้ไททันเกาะ ให้จงได้ ตะกี้มึงลากมาอะไรมึงทำเป็นบั๊ก แฟด โอ้ ในเวลาอันแป๊บเดียวมันก็8 นาทีแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปนี้ไว้ใต้คลิปนะครับภาพสวยมาก แต่แมปนี้มันปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ได้ไหมถ้าใครเล่นในคอมก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ตัว Z อะ ใครเล่นในคอมนะ ในมือถือพละกำลังมันอาจไม่เท่าในคอมก็ได้ ใครจะไปรู้ ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ดิ้ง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 แล้วกูก็ออกจากกำแพงไม่ได้ กดกระดิ่ง วีดปัง วีดปัง เอาทำปกคลิปดีกว่าแคปรูปก่อน